Win solo trip ซีซั่นหนึ่ง โย่สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Win Solo Trip ในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งสำคัญมากในตัวเมืองของจังหวัดระยอง จะเป็นที่ไหนบ้างก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เอาละครับ ในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของสวนสาธารณะใกล้ริมน้ำของจังหวัดระยอง ก็จะเป็นบริเวณของซอยลาดบำรุงนะครับ โดยซอยซอยนี้นะครับถือได้ว่าเป็นซอยที่เก่าแก่ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับสะพานไม้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ของตัวเมืองของจังหวัดระยอง และนี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศของสวนสาธารณะริมน้ำนะครับ โดยบรรยากาศก็จะมีต้นไม้ธรรมชาติสภาพแวดล้อมด้วย แล้วก็มีลานกว้างเอาไว้สำหรับวิ่งสำหรับใครที่ต้องการจะมาวิ่ง ต้องการจะมาออกกำลังกายก็สามารถมาที่นี่ได้เลย ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นบริเวณของโซนริมคลองแม่น้ำระยอง ก็จะเป็นแบบนี้เลยอย่างที่ตาเห็นเลยนะครับ ก็จะสวยงามดีสวยงามในรูปแบบของคลองเมืองร้อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะมานั่งพักผ่อนริมคลองก็มานั่งได้ เอาละครับท่านผู้ชมในขณะนี้ผมก็ได้มาอยู่บริเวณของสะพานเปี่ยมพงศ์สานต์จังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศดูลงครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะเดินถ่ายทำไปเรื่อยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ไปชมกันเลย เอาละครับ ในตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บริเวณของสะพานเปี่ยมพงสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาฟังประวัติกันคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับ โดยสะพานแห่งนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ในการเดินทางข้ามแม่น้ำระยอง แล้วก็การคมนาคมการขนส่งต่างๆนะครับ โดยคนที่มีบทบาทในการสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาก็คือนายเสวตเปี่ยมพงสารนั่นเอง เอาแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูการชมวิวกันนะครับ นี่นะครับก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรวมของบริเวณวิวที่สะพานเปี่ยมพงสารจังหวัดระยองนะครับ วิวก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีอักษรสะพานเปี่ยมพงสารเป็นภาษาไทย แล้วก็มีหมุดปักเทศบาลนครระยองด้วยนะครับ เป็นรูปช้าง และตรงนี้ก็จะเป็นมานั่งเอาไว้สำหรับนั่ง ก็จะเป็นเก้าอี้เอาไว้สำหรับชมวิวสำหรับใครที่ต้องการจะมานั่งเก้าอี้เพื่อที่จะชมวิวยามเย็นก็มานั่งได้นะครับ และนี่ก็คือจะเป็นวิวบริเวณของคลองแม่น้ำระยองครับผม เอาละครับ ช่วงต่อไปเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบริเวณใจกลางของสะพานเปี่ยมพงสารจังหวัดระยองกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บริเวณของเกาะกลางถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในบริเวณของเกาะกลางถนนของสะพานเปี่ยมก็จะปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่แกะสลักเป็นรูปช้าง ก็ถือได้ว่าแสดงถึงความเป็นไทยมากๆ สำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปหรือต้องการจะมาชื่นชมก็มากันได้นะครับ และนี่ก็คือจะเป็นบริเวณของเกาะกลางถนนครับผม ต่อไปก็ไปดูอีกโซนหนึ่งของสะพานเปี่ยมพงสารกันได้เลย โดยในโซนนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยตามที่ตาเห็นเลย โดยโซนนี้ก็จะประดับประดาไปด้วยรูปปั้นช้างขนาดใหญ่สีดำ ซึ่งถือได้ว่าแสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยเป็นอย่างมากเลย แล้วก็รูปปั้นช้างถือได้ว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นจุดเด่นมากสำหรับสะพานเปี่ยมพงสารจังหวัดระยอง แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ที่นี่ก็ยังมีเก้าอี้เอาไว้สำหรับนั่งให้ชมวิวด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะมาชมวิวบริเวณของฝั่งนี้ก็มาชมกันได้เลย สุดท้ายนี้นะครับก็ไปชมบรรยากาศโดยรวมของบริเวณสะพานเปี่ยมพงศ์สานต์จังหวัดระยองยามค่ำคืนก็ได้เลย และนี่นะครับก็คือบรรยากาศโดยรวมครับผมสวยงามมากสำหรับใครที่ต้องการจะมาถ่ายรูปตอนกลางคืนก็เชิญกันมาได้เลยและตอนนี้ท่านผู้ชมก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้ตามอัธยาศัยได้เลยครับ ดูคลิปกันจบแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Win Solo Trip แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจในแฟนเพจ Facebook ด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ได้เวลาเอาสมควรแล้ว สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย